ไปเลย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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กระต่ายกระเต่าดอกแดกดอกแดกอาดอกแดกกระบรกดอกแดกกุกดอกแดกกระบรกดึกดุกดึกดึกดึกดุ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 ก กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาเจอกันกับเกมกระต่ายกระเต่าไม่มีเต่านะมีแต่กระต่ายวันนี้พาทุนมาที่สามร้อยเพื่อนขอไป bet แปดละกัน ไป bet แปด bet แปดโดนได้รอบแรก big win ไปเลยสองร้อยสี่สิบ เอา กระต่ายกับเต่าหรอดอกแดกหรอวันเนี้ยดอกแดกหรอได้ดิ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 ได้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 แปดหมุนที่แปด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 โอ้โห วันนี้นี่ถูกกับเลขแปดมากเลยอะเจ้า ขอเถอะหลักพันนะ หลักหมื่นก็ได้มาปับปับปับโอ้โห หลักสี่ก่อนตอนนี้ โอ้โหหลักสี่ก็ไม่ได้ ขออีกหน่อย หลักแปดเว้ยวันนี้วันนี้ชอบเลขแปดจริงๆเว้ย เลขแปดเอาเรื่องว่ะวันนี้ อ้าวเดินนั้นแดงเมโร <laughs> กึ๊บไปกึ๊บไปกึ๊บ เงียบว่ะ ขออีกทีดิ โอ้โห bet bet แปดก็ไม่มีหลักพันอะไรมาหล่นเลยเอ้า โอ้โหเข้าร้อยหกสิบสี่ bet แปดก็ยังยังดีบวกไปเลยบวกไปเลย บวกไปเลยเผื่อไม่เข้าอีก bet ห้าสิบบาทมีหกร้อยเล่น bet ห้าสิบเอ้ามีแปดร้อยเล่น bet แปดสิบสิครับผม แหมวันนี้เป็นอะไรกับเลขแปดไม่รู้ ไปดีครับไปดีครับไปดีครับมีแปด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  แปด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  แปดแปด ไปก่อนหนึ่งช็อต ไปก่อนหนึ่งช็อตเออวันนี้เป็นไรวะเป็นไรกับเลขแปดวะโอ้โหสี่พัน ปะโถ แปดแปดนี่ไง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  สี่พันไม่ว่างเว้นจ้า โอ้โหสี่พันอีกแล้วอะ แม่งเอ้ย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  เฮ้ยชอบโอ้โห ไปดีกว่าไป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 แปดพันแล้วครับผม แปดพันแล้วครับผมมีอะไรมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก แต่มันโหกเพื่อนๆอุ้ย วันนี้มี bet แปดล้านไหมอยากเล่น <laughs> เท่าไหร่แปดร้อยไหม bet แปดร้อยไม่เอาดีกว่าเพื่อนไม่กล้าแปดสิบเหมือนเดิมละ ไม่เอาสองร้อยดีฟ่าสองร้อย bet สองร้อยไปอืมมันเขี้ยวไป ไป ไปดิไปดิไปเลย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 โอ้ยสองหมื่นแปดเฮือ เฮือเฮือเฮือแปดอีกแปดทีแปดทีขอแปดทีแปดทีแปดทีเข้าเร็ว เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว โอ้โหมันเพื่อนอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับนั้นๆโอ้ยสองหมื่นสี่ อะไรกันครับนั้นๆอึบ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  อึบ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  โอ้ย ลั่นระบบว่ะลั่นระบบมาบอกเลย ว่ามันลั่นระบบ <laughs> ไปดีครับผมเพ้อไปดีครับผมลั่นระบบโอ้โหเกือบสามหมื่นขออีกทีสามหมื่นมาสามหมื่นทวนมา สองหมื่นเก้าหมื่น โอ้โหห้าหมื่นเจ็ดรู้เรื่องกระเบื้องลาด แปลว่าอะไรกระเบื้องลาดอ่ะ <laughs> เฮ้ยวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บายบาย